เสกควายธนูอะไรใส่ทำให้หนูกินไม่ได้นอนไม่หลับว่าอย่างนี้ที่จริงอันนี้นะคะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะลูก การที่คนอื่นจะทำนี่นะมันจะไม่เป็นอะไรเลย คนที่อยู่ในสัมมาทิฏฐินะคะอยู่ในลมหายใจอยู่ในอานาปานสติสำรวมกายวาจาใจ อยู่มีจิตและสติอยู่ในร่างกายเราเสมอเสมอเราจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เข้ามาในร่างกายสติเป็นยารักษาโรคทั้งกายและจิตพระพุทธองค์ก็สอนไว้ ใครที่เจริญอานาปานสติเสมอเสมอเนี่ย ผีทั้งหกก็จะออกจากจิตจากใจไปนะ ผีทั้งหกก็คือ1ผีดื่มน้ำเมา2ผีเที่ยวกลางคืน3ผีเที่ยวดูการละเล่น4ผีเล่นการพนัน5ผีคบคนชั่วเป็นมิตร6ผีเกียจคร้านทำการงานเห็นหรือยัง การที่เราอยู่กับอานาปานสตินะคะจิตอยู่ในรูปและนามในกายในใจมาทำให้เราได้ตามคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมความจริงเสมอนะคะ